กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่าน กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือสายฟรีแบบไม่เติมซีซั่น2คุณผู้ชมครับ หลังจากซีซั่น1จุได้ประสบความสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งทำทีมขึ้นดาวดำไปเป็นที่เรียบร้อย ซีซั่นนี้ผมมาอีกแล้วครับ ซึ่ง ID นั้นผมแจกคนดูไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งซีซั่นนี้ก็เช่นกัน จุจะทำ ID สายฟรีมาแจกคุณผู้ชมทางบ้านเช่นเคยครับ และจุจะใช้ชื่อว่า จุรับจบ เดี๋ยวขออนุญาตไปสร้างทีมกันสักหน่อยนะครับ คุณผู้ชมครับ จุก็ได้ข้ามขั้นตอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝึกฝนอะไรเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมครับ ซีซั่นที่ 2 นี่คือวิธีการสร้างทีมของผมนะครับ ด้วยกิจกรรม Jump Start นี่กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ครับ นี่ กิจกรรม Jump Start คุณผู้ชมครับ เป็นไง นี่ เราก็จัดได้เลยนี่ไง เห็นไหมผู้เล่นใหม่มี Battle Pass ด้วยนะ แต่ผมอะทำแบบสายไม่เติมอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้รับมาจะได้อะไรหรือเปล่านะครับเฮ้ย ได้ของรางวัลด้วยนะ เขาบอกจะส่งมา 24 ชั่วโมงน่ะ ดูสินี่นะครับ จุจะใช้ทีมเริ่มต้นในการลุยแรงนะครับสำหรับสายฟรีขยี้ใจซีซั่น2 มาแล้วครับคนดูนี่ ผมจะใช้นักเตะเช่าปีนี้แหละ นี่ครบเลย 11 ตัว ง่ายๆ ขออนุญาตกดรับและยืนยันนะครับ นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับสายฟรีขยี้ใจที่จะเล่นแรงนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องซื้อนักเตะ เงินที่เราได้จากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จากที่เล่นแรงหรือเล่นอะไรเราก็เก็บไว้นะครับ ไม่ต้องใช้เพราะว่า ID นี้เราเอาไปแจกอยู่แล้ว เดี๋ยวจู้ขออนุญาตไปจัดทีมสักครู่นะครับ มาครับคุณผู้ชมจูก็ได้จัดทีมเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสายฟรีซีซั่น2แบบไม่เติมนะครับ ก็จะใช้นักเตะเช่าทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็พอจัดลงทีมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ดูดิแต่ละตัวน่าเล่นจัดเลยอะที่เขาให้มา เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าผู้เล่นเซตนี้นะครับทั้ง 11 คนตัวเช่าจะไปถึงแรงไหน โรทะและพี่ด้วให้โรทะโอ้โหเข้ากลางมาก่อนครับซีดานหลอกล่อก่อนซีดานหลอกล่อก่อน control sprint control sprint เข้ามาแล้วก็ยิงเข้าไปนี่ไงล่ะสายตัวเช่าฟรีสายฟรีตัวเช่าไม่ได้ว่ากูใช่ไหมเฮ้ยมึงเป็นอะไรกันนี่วันนี้มันเดือดกันจังวะ สวยครับ ไปครับ สวยครับ ดีครับ สวยครับ หักข้อหน่อยซีนาดีนซีดาน เฮ้ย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  สวยครับจูรับจ๊อบนะ ไปครับซีนาดีนซีนาเด้ซีนาดีนซีนาเด้ ซีนาดีนซีนาเด้ ซีนาดีนซีนาเด้ครับคุณผู้ชมทางบ้าน มาแล้วครับ และลูกนี้เปิดมาซีนาดีนซีนาเด้ครับคุณผู้ชม น่าจะกดอนาล็อกขวาหรือเปล่า ถ้าบอลถ้ามันกระชากเองจังหวะวิ่งอยู่อะไรเงี้ย โอ้โห โลท่ามัชเชีย โลท่ามัชเชีย โอ้โหโลท่ามัชเชียอุ้ยมันยิงเข้าไปได้ไง สวยครับ ดีครับสวยมากครับ ไปครับซาเนตติครับ ซาเนตติครับคุณผู้ชมซาเนตติครับ ซาเนตติครับ มาครับลากจี้ซาเนตติลากจี้ซาเนตติลากจี้ซาเนตติลากจี้แล้วก็ขยี้เข้าไปเป็นผุยผงครับคุณผู้ชม สวยครับ สวยครับ ดีครับ อานายมาที่ยูเซีย ยูเซีย ยูเซียปาดยิง สวยสวยดี สวย หักข้อโอ้โหโลท่ามาเทวัดอีกแล้วคุณผู้ชม ไม่ต้องกลัวครับนะผมเน้นให้อยู่นี่เฮ้ย เน้นอะไรวะ ออกทรงน้อยใจอย่าน้อยใจสิไม่ได้น้อยใจครับพี่ชาย เฮ้ย คุณผู้ชมครับและในที่สุดสายฟรีซีซั่น2ก็ขึ้นมา rank World Class 3เป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมครับ ID นี้จะเอาไปแจกแน่นอนนะครับนี่ได้ของรางวัลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเปิดตี เสาแรกโอ้โห เอา โอ้โหกว่าจะได้แต่ละลูกคุณผู้ชม เสาแรกก่อน เฮ้ย สวยดิ ไป สวยดิเรียบร้อยเดี๋ยวลูกนี้ สวยมากครับอานาย คุณผู้ชมครับและสายฟรีซีซั่น2ของเราใน EP ที่2ก็ขึ้นมาสู่ Challenger 3เป็นที่เรียบร้อย คุณผู้ชมครับ โอ้โหและอานายเอาให้นาทีบาปด้วย เฮือโดนเสาแรกนี่แน่ <laughs> จะมาหักข้อใส่กันหรอ ไป ยูเซบิโอเอาให้ครับคุณผู้ชม นี่ไง นี่ไง สวย สวย สวยครับเอาชัวร์เอาชัวร์ โอ้โหตีดานเอาให้ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง Super Challenger เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวยครับอานาย อานายเอาให้ครับคุณผู้ชมลูกนี้สอดแทรกขึ้นมามง สวยครับอ้าวลูกนี้ดักได้ยังไง ยังไง ให้แล้วไป ให้มายูเซหลอกล่อแล้วยูเซยิงลูกนี้ไม่มีพลาดครับคุณผู้ชมทางบ้าน คุณผู้ชมครับในที่สุดสายฟรีซีซั่น2แบบไม่เติมของเราก็ขึ้นมาดาวดำเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมดูดินี่ข้ามดาวม่วงไปเลยเดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้แต้มสักเท่าไหร่นะครับสำหรับการขึ้นมาดาวดำเลยของเราในครั้งนี้ โอ้โห แต้ม2768คุณผู้ชมครับ mission complete เป็นที่เรียบร้อยครับ มาครับคุณผู้ชมของรางวัลทั้งหมดนะครับตั้งแต่เราเก็บสะสมมานะครับตั้งแต่ rank World Class 3ยันมาถึงดาวดำคุณผู้ชมครับจะได้ถูกเปิดออกวันนี้ นะครับขออนุญาตเปิดเลย5แพ็ครวด นะครับโอ้โหหวานเจี๊ยบอะนะครับหวานเจี๊ยบเลยอะสายฟรีขยี้ใจแบบไม่เติมอะใช้ตัวเช่าเอาอะนะครับเพลินๆเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูเงินหน่อยสิ นะครับว่าผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะว่าทั้งหมด5แพ็คเนี่ย มันจะได้ M สักเท่าไหร่ นะครับขออนุญาตดูหน่อยละกัน นะครับนี่ขออนุญาตเปิดหมดเลย นะครับว่าเราเริ่ม ต้น ID ใหม่และเราขึ้นแรงเนี่ย เราจะได้ M ล้วนนะเฉพาะ M ล้วน 260,000 M ว้าว ใช้ได้ นะครับนี่ครับ คือการ์ดที่เราคาดหวังคุณผู้ชมครับ5ใบนี้ ผมขอเปิดแบบรวดเดียว มาดูครับ ว่า จะเป็นเช่นไรผมก็ตื่นเต้นนะไม่เคยเปิดรวดเลยนะครับสำหรับสายฟรีขยี้ใจของเรานะครับขอตัวดีๆหน่อยไฟพุ่งนะ เฮ้ย อย่าบอกนะเอสเซียงนะ คุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นแผนและแท็กติกละกันนะครับผมที่ผมเอามาแจกนะครับเวลาใช้ขึ้นดาวดำนะครับสำหรับสายฟรีขยี้ใจดูมูลค่านักเตะเราดี0 บาทนะก็ใช้นักเตะเช่าทั้งหมดนั่นแหละขึ้นมานะครับเผื่อใครอยากได้แท็กติกก็แจกแท็กติกไปตรงนี้เลยละกันนะครับนี่คือแท็กติกนะ แล้วก็นี่นะครับก็ยังไงก็ลองก๊อปไปใช้ดูละกันนะครับสำหรับแท็กติกนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสายฟรีขยี้ใจซีซั่น2อยากให้มีซีซั่น3อีกก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็จะได้มีกำลังใจในการทำนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ JuJiJa ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ